ครับนะนะคลิปนี้รีวิวขายรอกมือสองนะครับใครหารอกมือสอง ไว้ใช้งานนะครับอันนี้อันนี้เป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับหมุนขวานะครับ อ่าตัวนี้รหัสหนึ่งห้าศูนย์นะครับ นะครับหนึ่งห้าศูนย์รอบ หกจุดสาม นะครับ คือเจ้า Scorpion xt นะครับตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบรกอยู่ที่สี่โลครึ่งเขียนไว้ที่ Star Deck นะเห็นไหม สี่โลครึ่งนะครับ อ่า Scorpion รุ่นเก่านะครับ ดีกว่ารุ่นใหม่นะครับ รุ่นเก่าๆลูกปืนมันดีลูกปืนมันดีรุ่นใหม่ๆลูกปืน เกรดไม่เท่านะครับลูกอันนี้ลูกปืน เอส อาร์ บี นะครับทั้ง spool ทั้ง pinion ทั้งใต้เสานะครับเป็นลูกปืน เอส อาร์ บี หมดเลยนะครับนะครับ ทนน้ำเค็มนะฮะทนน้ำเค็มได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ตัวหนอนเนี่ยตัวหนอนเฟืองสับปะรดเนี่ยนะแล้วแต่คนเรียกนะเป็นโลหะนะครับ นะครับนี่ตัวนี้จะเสียยากนะครับเสียยาก เขาควายก็จะใช้เหมือนพวกรุ่นใหม่ๆทั่วไปนะครับเขาควายนะครับ อ่ะมันดีตรงเนี้ยมันดีที่มันดีที่ว่ามันเป็น ลูกปืนค่อนข้างจะทนน้ำเค็มนะครับ เอส อาร์ บี นะครับลื่นมาก นะครับลื่นมาก เห็นไหม นี่ ตัวนี้ราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ สองพันหกร้อย บาทก็สนใจก็ดูสภาพต่อ นะครับค่อนข้างจะมีรอยด้านบนเนี่ยนะนะด้านบนตรงนี้นะครับกับฝั่งนี้นะครับ ดูไกลๆหน่อย อ่ะเนี่ยไกลๆก็แบบนี้นะครับ แบบนี้ ลอกใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้ผมล้างเปลี่ยนจระบีเปลี่ยนน้ำมันล้างลูกปืนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ สะอาดแล้วนะครับ ลอกล้างให้แล้วนะครับใช้งานได้เลยนะครับลูกปืนลื่นมากนะครับ เดี๋ยวเปิดเม็ดลาให้ดูเม็ดลามีเต็มหกเม็ดฝานะครับ ฝาไอ้ไอ้นี่ไม่แตกไม่ร้าวนะครับนี่ ฝา นี่ Scorpion ตัวนี้ผลิตญี่ปุ่นนะครับเนี่ยนะครับรุ่นเก่าผลิตญี่ปุ่นนะครับรุ่นใหม่ๆจะเป็นมาเลซะหมดแล้วนะครับ แขนเดิม knob เดิมนะครับ knob เป็นลูกปืนนะ นี่ knob นะครับ สีเงิน ปรับเบรกมีคลิกเสียงนะครับ ปรับคอนนี่ ไม่มีคลิกเสียงนะครับแล้วก็จะหลุดยากรุ่นใหม่ๆปรับคอนจะหลุดหายง่ายตัวนี้จะมีสปริงดันนะครับจะแข็งนะครับปรับแล้วจะแน่นกว่านะครับหลุดยากนะครับ การทำงานของแป้นกดนะครับ เฟืองรอบหกนะครับเฟืองสวยนะครับไม่มีขึ้นมือเนี่ยลูกปืนลื่นๆเลย ลูกปืนพรีเนียนลื่นๆเห็นไหม นี่รอบรุ่นเก่านะ ดูดิ ลายไกด์ทำงานไม่มีติดขัด นี่ อ่ะเนี่ยนะครับ เม็ดลานะครับมีเต็มหกเม็ดนะครับชุดพินสวยนะครับลูกปืน เอส เอ อาร์ บี นะครับโทนน้ำเค็มนะครับมันอยู่ตรงนี้ลูกนึงแล้วก็ อยู่ฝั่งนี้ลูกนึงนะครับแล้วก็ลูกปืนพิเนียนลูกนึงเดี๋ยวผมดึงให้ดู เนี่ยลูกปืนภายในนะครับเป็นลูกปืนโทนน้ำเค็มหมดเลยนะเห็นนะถึงบอกว่ามันดีกว่า รุ่นใหม่ๆนะ นี่เดี๋ยวดึงให้ดู นี่เห็นไหม เม็ดนี้นะเห็นเห็นไหมขอบงอๆลูกปืน โทนน้ำเค็มนะครับลูกปืนใต้เสาก็เป็นลูกปืนโทนน้ำเค็มนะครับเป็นไง ใช้ดีแน่นอนราคา สองพันหกร้อย เองนะครับใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะมันแข็งแรงนะครับตัวนี้ งานชะโดนะใช้ได้นะลุยเลย นะครับถึงมันจะเขียนว่าสี่โลครึ่งนี่มันตกชะโดได้อยู่แล้วนะแข็งแรงด้วยลูกปืนดีด้วย สองพันหกร้อย นะครับมือสองญี่ปุ่นนะครับ นี่ ใครหาไว้ใช้ไว้ลุยนะครับเหมาะเลย นี่ ค่อนข้างหายากแล้วนะครับ Scorpion พวกนี้นะครับ นะครับราคามันเริ่มจะขยับปรับขึ้นหมดแล้วนะครับ รุ่นเก่าๆ อ่ะใครอยากเก็บไว้ใช้ก็พิมพ์จองใต้คลิปได้เลยนะครับเห็นคลิปใน YouTube ก็เข้ามาที่เพจนะครับเข้ามาจองในเพจนะครับถ้าเห็นใน YouTube โอเคนะครับ สองพันหกร้อย นะครับพร้อมส่งแล้วเนี่ย ลอกล้างให้แล้วใช้งานได้เลยเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องล้าง